ช่วงนี้ไม่เป็นไรเนี่ย เก็บเงินก็ไม่อยู่ มีแต่รายจ่าย แถมยังมาตกบันไดอีก
ไม่ต้องกังวลครับ เพราะเป็นลูกค้าบัญชีเงินเดือน ttb ฟรี ประกันอุบัติเหตุ ค่ารักษาสูงสุด 3,000 บาทต่ออุบัติเหตุ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่ต้องสำรองจ่าย สามารถเบิกเพิ่มจากประกันหลักได้ ใครที่บริษัทมีประกันให้อยู่แล้ว ก็เบิกเพิ่มได้ ไม่ต้องจ่ายตังค์เองสักบาท เพียงคงเงินขั้นต่ำ 5,000 บาททุกวันตลอดเดือน และยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายครับ
แล้วอย่างผมถ้าต้องการใช้เงินสักก้อนเนี่ย ผมทำไงได้บ้างครับ
สำหรับเรื่องเงินไม่ต้องห่วงนะครับ เรายังมีสินเชื่อให้บริการกับคุณ สำหรับผู้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่บริษัทได้ลงนามข้อตกลง MOU ร่วมกับ ttb เรามีสินเชื่อสวัสดิการอเนกประสงค์ ttb ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 7.99%ต่อปี จากปกติ 25%ต่อปี ถ้าคุณลูกค้ามีรถ มีบ้านเป็นหลักทรัพย์ ttb มีสินเชื่อรถแลกเงิน หรือสินเชื่อบ้านแลกเงิน ttb เคลียร์หนี้ได้รับดอกเบี้ยต่ำ หรือนำบ้านมารีไฟแนนซ์กับสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์ ttb รับดอกเบี้ยถูกกว่าลูกค้าทั่วไป ช่วยคุณทีประหยัดได้อีกเยอะเลยครับ หรือถ้าหากในอนาคตคุณทีสนใจการฝากเงิน ลูกค้าบัญชีเงินเดือน ttb ยังมีบัญชี ttb มีเซฟ เพียงมียอดฝากมากกว่ายอดถอนแต่ละเดือน ตั้งแต่บาทแรกถึง 100,000 บาท รับดอกเบี้ยรวมโบนัสพิเศษกว่าครับ
หู เพิ่งรู้ว่าเป็นลูกค้าบัญชีเงินเดือน ttb มันดีขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อ้อแล้วก็วันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ประกันคุ้มครองให้ทั้งหมดเลยครับ
หู ขอบคุณครับ
TTB.